สวัสดีครับ ผมสุริยานะครับ จากบริษัทไทยโกโทสิต วันนี้มีเคล็ดลับการใช้สินค้ากับมะเขือเทศมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน มะเขือเทศในช่วงที่ผมจะแนะนำคือช่วงที่ว่าเป็นดอกนะครับ ดอกมะเขือเทศเนี่ยหลายท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องดอกร่วงดอกไม่ติดบ้างนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับของการใช้สินค้านะฮะของบริษัทไทยโกมาเล่าให้ฟัง ของตัวที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้มีมีสองตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวแคลบอนพัทตัวที่สองคือตัวมอนตานิกนะครับ แคลบอนพัทเนี่ยจะเป็นกลุ่มแคลเซียมโบรอนบวกอะมิโนนะครับ เหมาะแก่การใช้ช่วงดอกมากนะครับ เพราะว่าช่วงดอกเนี่ย ดอกมะเขือเทศต้องการกลุ่มแคลเซียมโบรอนเยอะ แล้วก็ในธรรมชาติมีในดินนะมีนะครับ แต่ ดึงขึ้นไปใช้ไม่ได้ นะครับ ดึงขึ้นไปใช้ไม่ได้เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นธาตุหนักนะครับ เคลื่อนย้ายยากในดิน หรือแม้กระทั่งในต้น ต้องต้องมีตัวนำพานะครับ แล้วก็ต้องมีอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ อย่างของบริษัทไทยโกโทสิกเนี่ยจะเป็นแคลเซียมโบรอนบวกอะมิโน ในอัตราที่เหมาะสมและก็เคลื่อนย้ายเข้าในใบได้เร็วนะครับ ไปเลี้ยงดอกได้ดีนะครับ เป็นสูตรพิเศษของบริษัทไทยอะโก สามารถไปเลี้ยงดอกมะเขือเทศทำให้ดอกมะเขือเทศแข็งแรงทำให้เกสรตัวผู้ตัวเมียแข็งแรง โดยเฉพาะเกสรตัวผู้จะแข็งแรงมากครับ ในเรื่องผสมไม่ต้องห่วงผสม ไม่ติด ถ้าได้แคลบอนพัดฉีดเข้าไปเนี่ย ดอกแข็งแรงผสมติดง่าย ดอกไม่ร่วงนะครับ ข้อดีของตัวแคลบอนพัดนะครับ ของบริษัทไทยเอโก ส่วนตัวที่สองตัวมอนตานิก มอนตานิกนี่จะเป็นกลุ่มน้ำตาลทางด่วนนะครับ ช่วงดอกนี่แหละก็ต้นเป็นเหมือนกัน ต้องการธาตุอาหารพวกนี้กลุ่มคาร์โบไฮเดรตอะมิโนต่างๆพวกนี้นะครับ ในตัวมอนตานิกจะเป็นกลุ่มน้ำตาลทางด่วนและอะมิโน นะครับ อยู่ในรูปของโมโนแซคคาไรด์นะครับ หมายถึงว่าเนื้อละเอียดเล็ก ฉีดพ่นเข้าทางใบ ใบสามารถดึงไปใช้ได้เลยนะครับ ต้นสามารถลำเลียงไปหาดอกได้เลยนะครับ ข้อดีของมอนตานิกคือไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสง ปกติธรรมชาติของพืชนี่คือต้องรอแสงมาสังเคราะห์ถึงจะปรุงอาหารได้นะครับ ข้อดีของมอนตานิกคือไม่รอต้องรอแสงเลย ฉีดเข้าในใบเนี่ยใบสามารถดึงไปใช้ในดอกได้เลยนะครับลำเลียงไปใช้ในดอกได้ทันที ทันต่อความต้องการของดอกช่วงนี้นะครับทำให้ดอกมันสมบูรณ์ ดอกใหญ่นะครับ ติดลูกได้ดีนะครับ สำหรับมอนตานิก นะฮะ สองตัวนี้แนะนำให้ฉีดคู่กันนะครับ ฉีดมาแต่ช่วงตั้งแต่ช่วงเริ่มเป็นดอกเล็กๆนะครับ เป็นตุ่มๆออกมานะครับ ดอกตุ่มๆออกมา เริ่มไล่มาเลยครับ อัตราใช้นะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แนะนำให้ฉีดพ่นกัน ห่างกันเจ็ดวันครั้งนะครับ แล้วก็ถ้ามียาเชื้อรายาแมลงสามารถฉีดพร้อมกันได้นะครับ ในช่วงนี้ครับผม ก็ยังไงฝากนะครับ ตัวสินค้ามอนตานิกและแคลบอนพัทให้ใช้ช่วงดอกทำให้ดอกสมบูรณ์ ดอกใหญ่ ดอกแข็งแรง ออกดอกได้เยอะนะครับ ติดลูกได้ดีนะครับ ก็สำหรับเกษตรกรนะครับท่านใดสนใจ วันนี้นะครับหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วก็จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเบอร์ผมนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจบริษัทไทยโกทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจของบริษัทไทยโกด้วยนะครับ สำหรับผมวันนี้สุริยาหฤทัยสวัสดีครับ